สวัสดีครับ คันนี้ ฮุนไดรุ่นอะไรนะ
เฮฟร้อย
H100
เฮฟ
H
ครับตัว
S100
เอส
ตัว H ฮ่องกงใช่ไหม
ครับ
เดิมทีรถยนต์คันนี้นะฮะเราจะให้เจ้าของเล่าสู่กันฟังก่อน แล้ววิ่งออกจากกทมมาถึงนี่ก็บ่ายแก่ๆแล้ว แล้ว เราถอดหัวฉีดมาว่าจะให้ร้านเช็คปั๊มเขาปรับเฟสให้นิดนึง แต่บังเอิญร้านเช็คปั๊มไม่มีช่างอีก ก็กลายเป็นว่าล่าช้าเป็นคันบ๊วยเลย ทีนี้ เราก็ต้องใช้สารเคลือบ5ตัวช่วยรถคันนี้ให้วิ่งให้ได้กลับบ้านก่อนนะครับ ส่วนควันดำนั้น เราต้องมาหาสาเหตุเพราะว่าเวลาน้อยมาก ถ้ามีเวลาถ้ามาแต่เช้าคันนี้ก็จะจบแบบสวยงามแต่บังเอิญบ่ายกว่าๆแล้วยังไงก็ไม่ทันนะฮะ ก็เราจะให้เจ้าของรถเล่าสู่กันฟังก่อนว่าเดิมทีรถยนต์คันนี้เป็นอะไรมา แล้วก็หลังจากทำเสร็จเรียบร้อย ทำไมรถวิ่งได้แค่80นะครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
ผม มิ่งสินเทียมครับมาจากประเวศ
ครับ เดิมทีรถยนต์คันนี้เป็นอะไรก่อนฮะ
ทีแรกสตาร์ทไม่ติดนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้เข้าอู่ทำปั๊ม เสร็จทีนี้รวนเลย
รวนเลย
เครื่องรวนไปเลยครับ
ครับ
วิ่งไม่ออกควันดำกินน้ำมันโซล่าเนี่ย
มันเป็นปั๊มไฟฟ้าไงรุ่นนี้ครับ
ครับ เติมจากเทพมา1,000เหลือขีดเดียว
พันเหลือขีดนึง
<laughs> ครับ
แล้วมันวิ่งได้เท่าไหร่สูงสุดอะตอนนี้มา
เหยียบได้80ถ้าเกิดเหยียบ100นี่เครื่องนี่ดังแบบ
ดังอ๋อก็มาโหลด
แบบค้างไปเลยอ่ะ ไปเลยครับ
ครับ หลังจากหมดเวลาไปเกือบครึ่งวันอะตอนนี้ก็ตีว่าครึ่งวันกว่าตอนนี้ก็ดึกแล้ว
ครับ ครับผม
เสร็จเรียบร้อยออกไปขับเมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงการขับขี่
ครับ ผมไปทดสอบขับเมื่อกี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ๋อดีว่าเก่า เหยียบ นี่เครื่องนี่เงียบแล้ว ไหล
เก็บมาตามเท้านะฮะ
ไหลเหยียบไปเรื่อยไหลเลยไม่เหมือนตอนที่มา
เพราะจริงๆรถคันนี้ไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขอะไรเลยเพียงแต่เราใช้น้ำยาล้างหัวฉีดเคลือบบ่าวาล์วเคลือบเครื่องยนต์
ครับ ครับ
เคลือบเกียร์เฟืองท้ายแล้วเคลือบ power ให้
ครับ
เพื่อลดการสึกหรอในรถคันนี้เพราะว่าเสียงมันแปลกมันผิดปกติเลย
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ยังได้เสียงเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ
ครับผม
แล้วก็ควันดำลดลงมาจะเหลืออีกประมาณสัก 20% ทีนี้ต้องกลับมาอีกรอบต้องนัดหมายล่วงหน้าแล้วมาแต่เช้าเลย
ครับผม
เดี๋ยวเราจะ ปรับปรุงแก้ไขใหม่
ครับ
เวลาน้อยก็ต้องหลังปีใหม่นะ เพราะปีใหม่ที่นี่หยุดวันที่31
ครับ
31 1 2 3นะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เสียเวลามาเนี่ยความพึงพอใจระดับไหน
ก็ตอนนี้ก็90แล้วกันตอนนี้
ครับ
เพราะว่า ก็ต้องมาอีกรอบนึง
ต้องมาอีกรอบหนึ่งแน่นอนต้องนัดหมายล่วงหน้าเลยครับ
ครับผม ใช่ครับผม
เพราะว่าอย่างวันนี้ช่างน้อย
ครับ
เพราะว่าหยุดหลายคนมีธุระก็ช่างเหลือไม่กี่คนวันนี้หลายคันที่ไม่เสร็จ
ครับผม ใช่ครับ
บางคนบาง เดี๋ยวอีซูต้องไปนอนรอ แล้วเจ้าของรถนิสสันก็ต้องดูแล้วต้องนอนอีกคืนหนึ่งแล้ว
ของผมก็เกิด
ไม่จะบอกให้นอนคืนนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อให้ไงแต่นี่ต้องไปต่างจังหวัดถูกไหม
ครับผมมีธุระครับ
เพราะว่าต่างจังหวัดมีธุระ
ครับ
ก็ต้องวิ่งตอนนี้วิ่งออกแล้วล่ะน้ำมันกินน้อยลง แต่ยังไม่สมบูรณ์ 100% แค่นั้นเอง
ครับผม
นะฮะ เอาก่อนเดินทางอยากฝากอะไรถึงผู้ใช้รถใช้ถนนในการซ่อมรถก็ดีอะไรก็ดีเราควรปรึกษาใครก่อน
ปรึกษาช่างก่อนนะครับ ก็ มีอะไร ยังไงแบบ อะไรผิดปกตินะครับต้องเช็คต้องอะไรก่อน
ใช่
ถ้าเราแบบ ไม่เข้าใจก็ต้องโทรถามช่างก่อนว่าเป็นงี้งี้ใช่ไหมครับ
ขอความช่วยเหลือไปใน Facebook ชมรมรวมช่างด้วยใจ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์
ครับ
สองชมรมนี้เขาจะมีคำตอบให้
ครับ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษา
ครับ
สองกลุ่มนี้ตอนนี้สมาชิกเยอะมาก นะครับ
ครับผม
เอาไม่ได้ไล่แล้วนะมันดึกแล้วต้องเดินทางกลับบ้านนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณนะครับ ครับ
กี่นาที
สี่
กำลังดี